สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กลางเมืองโนวาเซบิตนะครับ ถนนในรัสเซียนั้นวันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่ารัสเซียทั้งประเทศนั้น มีรถอยู่ประมาณ 43 ล้านคันครับ แล้วที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือว่าประเทศรัสเซียที่มีขนาดพื้นที่ถึงเกือบ 17 ล้านตารางกิโลเมตรนั้น มีถนนแค่ไม่ถึง ล้านกิโลนั้น ตรงนี้แหละครับก็คือโจทย์ว่ารัสเซียนั้นจะต้องสร้างถนนอีกเยอะเลยทีเดียว วันนี้ถนนในรัสเซียนั้นมีปัญหาอยู่ว่าสภาพของอากาศที่รัสเซียมีอยู่ในวันนี้ถือว่าร้อนก็ร้อนมาก หนาวก็หนาวสุดโต่ง ฉะนั้นคุณภาพของถนนก็มีปัญหาล่ะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกับถนนทั้งหมด อันดับคุณภาพของถนนจาก 144 ประเทศนั้น รัสเซียอยู่ในอันดับประมาณ 136 ถือว่าคุณภาพของถนนในรัสเซียค่อนข้างจะต่ำ ฉะนั้นวันนี้ การที่จะมาสร้างถนนในรัสเซียนั้น ถือว่าเป็นงานสำคัญของรัฐบาล และรัฐบาลรัสเซียนั้น ผมเชื่อเหลือเกินว่ามีเงินที่จะมาสร้าง มีความสามารถที่จะมาพัฒนา ประเทศรัสเซีย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสนใจ การเปลี่ยนแปลงของรัสเซีย เรามาดูที่ไซบีเรียครับ วันนี้เศรษฐกิจของรัสเซียกำลังขยายตัว การสร้างถนนก็ย่อมที่จะมีการขยายตัวอย่างมาก คณะคาราวานของเรานั้น ผ่านไซบีเรียมา เกือบเดือนครึ่งแล้วครับ ปรากฏว่าถนนที่เราได้เห็นในรัสเซียนั้นกำลังอยู่ในลักษณะการก่อสร้าง กำลังอยู่ในลักษณะของการขยายถนนนะครับ ถนนจากภาคตะวันออกของรัสเซีย ที่วลาดิวอสต็อก หรือเราพอจะพูดกันง่าย ๆว่า ขวาสุดที่ติดอยู่มหาสมุทรแปซิฟิกนั้น จนกระทั่งวิ่งผ่านไซบีเรียมาทั้งหมดนั้น เป็นถนน2เลนเท่านั้นเองครับ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตอันใกล้นั้น รัสเซียจะต้องขยายถนนเป็น4เลน และเมื่อขยายถนนเป็น4เลนนั้น ตรงนั้นเศรษฐกิจรัสเซียต้องขยายตัวอย่างแน่นอนครับ การที่ถนนในรัสเซียจะขยายมากขนาดนั้นทำไมเล่าคนไทยเราซึ่งชำนาญในการก่อสร้างถนนมาหลายสิบปี ทำไมเราไม่ไปคิดเราไม่ไปดูนะครับ ไปศึกษาดูครับว่าในแคนาดาอุณหภูมิที่คล้ายรัสเซียนั้น เขาใช้วัสดุ ในการก่อสร้างถนน ในอุณหภูมิที่หน้าร้อนเกือบ 40 องศา หน้าหนาวติดลบกว่าเกือบ 50 องศา เขาใช้วัสดุอย่างไร เขาใช้อุปกรณ์อย่างไร แล้วเขาสร้างถนนอย่างไร เรานั้นมีโอกาสครับที่จะมาร่วมกับบริษัทก่อสร้างของรัสเซีย นั่นก็คือโอกาสของประเทศไทยสำหรับบริษัทก่อสร้างไทยที่จะ เข้ามาศึกษาหาโอกาสเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างถนนในรัสเซียครับ